กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะมารีวิวเกม Mahjong Ways นะครับผมด้วยทุนทั้งหมด 500 นะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเกมนี้นะครับผมฟรีเกมไม่มีขายครับ อยากได้ต้องเล่นเข้าเองเท่านั้นนะครับ ด้วยการเก็บ scatter ก็คือตัวนี้เลย
谢了。
ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ถึงจะเข้าฟรีเกม โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไป
好歹让我吃一个吧。
ดูตารางการจ่ายเงินรางวัลกันนิดนึงนะครับ ก็จะมี Y Scatter ครับ อันนี้คือตัวสัญลักษณ์ที่แพงที่สุดนะครับผมแล้วก็ไล่ไปเลยครับ เรียงกันไป
新来的系列。
ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม
大家小心，
มีอยู่ทั้งหมด
我闭牌了。
10 สัญลักษณ์นะครับ โอเคครับ
没事啊，开个喇叭呀。
ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มลุยกันเลยดีกว่าคุณผู้ชม ไป ไม้5สัก10หมุนครับ ล้างกระดานไปก่อนนะครับ
五条，
ตัวคูณก็มีนะคุณผู้ชมเห็นด้านบนไหมนี่
红中，
สูงสุดอยู่ที่คูณ5นะครับ
二条，
อันนี้คือในกรณีที่ยังไม่ได้เข้าฟรีเกมนะครับ
五倍
นั่นเลยครับ 189 ครับ รางวัลเมกะ
二条，
เป็นไงล่ะ มาว่ะ มาว่ะ รางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์นะครับ เปลี่ยนดิ เปลี่ยนไม้เลย ไปไม้10กดโทโบหน่อยแล้วกัน
二条，
เฮ้ย ฟรีเกม ลงเปล่า เรียบร้อยครับคุณผู้ชม ฟรีเกมลงครับ ไม้10มาเดี๋ยวมาดูกันหน่อยครับว่าฟรีเกมมีอะไรกันบ้าง ก็มีทั้งหมด 12 หมุนฟรีครับ แล้วก็ตัวคูณที่เพิ่มขึ้น 2 เท่าจากของเดิมนะครับ
二条，
6倍，2倍，4倍，哈哈，前奏，6倍，2倍。
4倍，2倍。
<coughs> เอา นิ่งกิ๊บเลยวะ เฮ้ย สงสัย จะไม่ work เหรอ อันนี้หมุนสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ free game
东园一点红。
อ่ะ ก็ไม่แย่ครับพอรับได้ครับดีกว่าไม่ได้อะไรเลย <laughs> เนาะก็ดีกว่าไม่ได้เลยครับมา นี่ไปเลยครับ กดให้หมด max ไปเลย ให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยครับ
3
东园一点红。
เดี๋ยวผมเล่นสูตรสักอุ้ย ไม่ต้องแล้ว นี่ นี่ เดี๋ยวเรียกสูตรเรียก free game มัน ต้องใช้แหละ อันนี้คือสูตรเรียก free game นะครับ จะมาเปล่าวะมาแน่มาปะมาปะ
五条。
ตกปะ ตกปะ โอ้โห free game ยังไม่ต้องมาตอนนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวค่อย ดูสิหน้า ดูสิหน้า โคตรเอา แตกนอกก็ดี
2倍，
สวยครับ
3倍，5倍。
โอ้โห เอาเรื่องจัดครับคุณผู้ชม มันต้องมาให้ผมแล้วแหละ free game อะมา50รัวๆเลยตอนนี้ทุนเราไหวอ้าวพูดปุ๊บมาปั๊บ พูดปุ๊บมาปั๊บเลยครับคุณผู้ชม เอาไปครับไปลุยกันเลย
2倍，红中，4倍，6倍，
ได้มา 1,060 นะครับผมรางวัลก้อนโตครับ
2倍，4倍，
สวยครับ
6倍，
เออ
10倍，
สวยครับ
10倍。
คอมโบนี้หวานเจี๊ยบครับคุณผู้ชม 4,160 ครับ เหลืออีก7หมุน เดี๋ยวขอออกตัวก่อนเลยนะครับตอนนี้นะว่า ผมโอเคแล้วนะครับกำไรขนาดนี้คือง่ายๆเลยจบฟรีเกมนี้ขอตัวเลิกนะครับพอดูดีดูดี เลิกเถอะเลิกเถอะ <laughs> โอ้โห แบบอย่างเอาอ่ะ โอ้โห 5,150 ครับ เต็มกราฟ
2倍，
นานๆ free game จะลงอะเนาะพอลงทีนึงก็พังงาดเลยครับ
2倍，
ชุดใหญ่ อันนี้คือหมุนสุดท้ายแล้วนะครับ
4倍，6倍。
โอเคครับผม สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ